สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ คลิปนี้มิมิวจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนคลาสเป็นอาชีพ Royal Guard นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องเป็นอาชีพ Paladin ก่อนนะคะ แล้วก็มี base level ที่ 99 นะคะ แล้วก็มี job level ที่ 50 จนถึง 70 ค่ะ และก็ที่สำคัญเลยนะคะ เราจำเป็นจะต้องใช้ skill point ให้หมดก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจำเป็นจะต้องเตรียมไอเทมสำหรับเปลี่ยนคลาสด้วยนะคะ ไอเทมที่เราจำเป็นที่จะต้องเตรียมนั่นก็คือ Burning Heart นะคะจำนวน 100 ชิ้นนั่นเองค่ะ หรือว่าที่เรียกกันว่าหัวใจไฟนี่เองค่ะ ก็จำนวน 100 ชิ้นนะคะ หลังจากที่เราเตรียมไอเทมมาเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปยังปราสาทพรค่ะ เพื่อที่จะไปคุยกับ NPC เปลี่ยนอาชีพให้เรานะคะ ก็มาที่พอนเทรานะคะ แล้วก็ขึ้นมายังวาร์ปด้านบนของ map พอนเทรานี้นะคะ แล้วก็พอมาถึงก็เข้าไปที่วาร์ปนี้เลยนะคะ พอเข้ามาในตัวปราสาทเรียบร้อยก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จากห้องนี้นะคะให้เลี้ยวมาทางห้องด้านขวานี้นะคะ แล้วเราก็จะเจอ NPC Middle Age Gentleman นี้นะคะ พอเรามาถึงนะคะก็จัดการคุยกับ NPC ท่านนี้ได้เลยค่ะ ข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อน เจ้าดูไม่เหมือนไนท์เลย ข้อนี้นะคะ ให้เราเลือกข้อที่1นะคะ แค่ดูไปรอบๆ ข้อนี้เลือกข้อที่1เหมือนกันค่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นว่าแต่เจ้าเป็นใครอะตามหาร่องรอยของสเคมิสสมบัติเหรอ รอยัลการ์ดเหรอ บอกข้าหน่อยไม่ได้เหรอ ข้าอยากรู้มากกว่านี้ หลังจากนั้น NPC ท่านนี้ก็จะให้เรานำ Burning Heart จำนวน 100 ชิ้นมามอบให้แก่เขานะคะ ซึ่งนั่นก็คือเราเตรียมไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ ก็มอบให้กับ NPC ท่านนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเจ้าไม่เชื่อใจข้าทดสอบข้าได้นะ ข้าจริงจัง ข้อนี้นะคะให้ตอบข้อไหนก็ได้นะคะ ข้าควรทำอะไรเพื่อให้ได้เรื่องราวเหล่านั้น ข้อนี้นะคะเลือกข้อที่2นะคะข้าจะพยายาม โอเคบอกรายละเอียดเพิ่มเติมมาเลย ยังมีบันทึกอื่นอีกไหม ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลที่ตามหาร่องรอยของพวกเขา แล้วเจ้าทำมันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วล่ะ ร่องรอยที่เหลืออยู่หรอ ข้อนี้ก็เลือกข้อที่1นะคะ น่าตื่นเต้นจัง ข้าไปที่นั่นได้ไหม ข้าไม่ได้ล้อเล่นนะคะ จริงจังนะ โอเคค่ะ หลังจากจบบทสนทนากับ NPC Middle Age Gentleman เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปยังการ์ดเฮนนะคะ ค่ะ พอเรามาถึงแมปการ์ดเฮมนะคะ ก็ให้เราเข้าไปยังห้องด้านล่างของแมปการ์ดเฮมนี้นะคะ พอเราเข้ามาด้านในเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราเดินไปเรื่อยๆค่ะ พอเราเดินเข้ามาด้านในเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีข้อความอัตโนมัติเด้งขึ้นมานะคะ แล้วเราจะเห็น จุดสีแดงๆบน minimap นี้นะคะ ก็ให้เรานั้นไปสำรวจจุดแดงๆแต่ละจุดนะคะ จนกว่าจะได้ไอเทม A Piece of Code of Sense มานะคะ ค่ะ ตอนนี้เราได้ไอเทม quest มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอเทม quest ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ A Piece of Cross of Essence นะคะ หลังจากที่เราได้ไอเทม quest มาเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรากลับไปหา NPC Middle Age Gentleman ได้เลยค่ะ พอมาถึงแล้วก็คุยกับ NPC Middle Age Gentleman ได้เลยค่ะ หลังจากคุยเสร็จเราก็จะได้ตรา Shields of King เพื่อที่จะไปเปลี่ยนคลาสนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนคลาสที่เมืองกลาสเฮมกันค่ะ พอเรามาถึงเมืองกลาสเฮมเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรามายังบนสุดของแผนที่ของกลาสเฮมนี้นะคะ ให้เราทำการคุยกับที่เปลี่ยนอาชีพตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่านำวัตถุโบราณ เจ้ารู้จัก ไฮนริช เจ้ารู้จักเฮนริชหรือ เจ้ารู้จักเฮนริชด้วยหรอ เขาอยู่มาได้อย่างไรเป็นร้อยปี แล้วความหมายของชุดเกราะนี้คืออะไร ข้าสามารถออกไปจากที่นี่ตอนนี้ได้ไหม เลือกข้อที่1นะคะ แน่นอนอยู่แล้ว ข้อนี้ก็เลือกข้อที่1เหมือนกันนะคะ เยี่ยมเลย หลังจากคุยจบเราก็จะเปลี่ยนอาชีพเป็น Royal Guard ในทันทีเลยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับคลิปเปลี่ยนอาชีพ Royal Guard นะคะ ถ้าในที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ